คุณกำลังฟังรายการ FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทย พูดคุยเรื่องที่ใช่ของอุตสาหกรรมไทยวันนี้ กับดรคมสัน เหล่าศิลปเจริญ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ FTI Podcast FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทย พูดคุยเรื่องที่ใช่ของอุตสาหกรรมไทยวันนี้ ผม ดรคมสัน เหล่าศิลปเจริญครับ ทุกท่านสามารถรับฟังและรับชมได้จาก Apple Podcast SoundCloud Spotify Google Podcast หรือช่อง YouTube FTI Thailand Channel ได้ครับ อุตสาหกรรมหัตถกรรมสร้างสรรค์นะครับ เป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจและก็สะท้อนความเป็นไทย วันนี้เราจะทำความรู้จักกับกลุ่มอุตสาหกรรมนี้กันครับ ว่ามีสิ่งใดที่น่าสนใจและก็น่าเรียนรู้มากเลยทีเดียวครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ ท่านเป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมหัตถกรรมสร้างสรรค์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณริดา ศรีลมศักดิ์ สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีค่ะ ดรคมสัน
ครับพี่ครับ ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ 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 เชิญค่ะเชิญค่ะ
อยากทราบถึงความเป็นมาของกลุ่มหัตถกรรมสร้างสรรค์หน่อยครับพี่ครับ
อ๋อ คือกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่แปลกกว่าทุกกลุ่มในในสภาอุตสาหกรรม
อืม
เพราะว่ามันมีสินค้าหลากหลายจากวัสดุหลายชนิด แล้วก็แต่ต้องทำให้มันสวยงาม ก็จะต้องเป็นใช้มือ แล้วก็ใช้เครื่องจักรรวมกันช่วงหลังเนี่ยจะต้องบวกคำว่านวัตกรรมเข้าไปด้วยหรือ
อืม
create เข้าไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มเราก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นกลุ่มหัตถกรรมสร้างสรรค์
ครับ อืมครับ
ค่ะ
รู้สึกชื่อภาษาอังกฤษ
เพราะฉะนั้น
ชื่อภาษาอังกฤษว่าเป็น
เป็น creative craft ค่ะ
อ๋อ Industry ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ industry ทีนี้สมัยก่อนนี่ท่านไปออกงานบ่อยใช่ไหมฮะก่อนโควิดเนี่ยคือต้องออกทุกปี
ครับ
ไปเมืองจีนไปญี่ปุ่นไปอะไรก็แล้วแต่กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับงานหัตถกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะขึ้นคำว่า creative ทั้งนั้นเลย
อืม
เพราะว่าคำว่า creative นี่ก็คือเราจะต้องไม่ทำของสมัยโบราณให้มันดูโบราณเหมือนเดิม
ใช่ อืม
มันจะต้องมีการสร้างสรรค์เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็ใช้งานได้อย่างนี้เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้กลุ่มก็เลยจะต้องปรับปรุงเรื่องแผนและและนโยบายของกลุ่มว่า
ครับ
อีกหน่อยเวลาเราจะทำงานพวกนี้เราจะต้องทำในลักษณะไหน ซึ่งเป็นการดึงดูดให้คน
อืม
New Normal ทั้งหลาย หรือว่าพวกลูกค้า
ครับ
ได้ติดตามได้ติดตามเทรนด์ของอุตสาหกรรมที่เป็นงานหัตถกรรมค่ะ
อืม อ๋อ ก็ทั้งรูปแบบทั้ง Design ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอ่าใช่บวกเอามาบวกกันนะคะ
ภูมิปัญญาคนไทย แต่ว่าเราก็เน้น เน้นถึงท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราในกลุ่มนี้นะฮะมันมีวัสดุทั้งหมดทำมาจากไม้ผ้าพลาสติก
อืมครับ โอ้ หลากหลาย
แล้วก็กระดาษแล้วก็สารพัดเลยที่ที่ที่มีแก้วก็มีนะฮะ
อ๋อเป็นแก้วก็มี
แก้วเนี่ยหาหาแก้วเนี่ย
เป็นหนังก็มีผมเห็นนะครับ อืม
หนังก็มีหนังก็มีค่ะหนังก็มี เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกลุ่มที่มันมีจีปาถะ
อ๋อ
อ่า
<chuckles> หลากหลายหลากหลาย
จิปาถะจริงๆอ่าหลากหลายจริงๆค่ะ
หลากหลาย ครับ สมาชิกเยอะไหมครับ?
ประมาณห้าสิบรายค่ะ
ห้าสิบ ราย เป็นผู้ผลิตหมดเลยใช่ไหมครับ?
อืม เป็นผู้ผลิตค่ะแล้วก็จะมีบางส่วนที่ไม่ไม่ไม่กี่รายที่จะเป็นพวกพวกที่บริษัทส่งออกรับไปส่งออกอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ผลิตทั้งนั้นค่ะแล้วก็กลุ่มก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ซะส่วนใหญ่เพราะว่าตอนนี้
อ๋อ อ๋อครับ ครับ อา
เราก็ต้องพึ่งพาคนรุ่นใหม่ในการทำพวกงานพวกหัตถกรรมนะคะเออพอเวลาฟังว่าหัตถกรรมนี่รู้สึกคนรู้สึกโบราณนะอืมโบราณ
อ๋อ ใช่ๆ
แต่ความจริงแล้วมันต้องใส่ความสร้างสรรค์เข้าไปด้วยนะคะ
creative ด้วยนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์
ใช่ใช่ใช่
รูปแบบอะไรที่มันแปลก
ใช่ใช่ค่ะ
ๆ ใหม่ ๆ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้มีส่งออกด้วยไหมครับพี่ครับ
ค่ะ
หรือว่าเรา
อ่าส่งออกค่ะส่งออกส่วนใหญ่ส่งออกแต่ปัจจุบันมันเซาอ่ะมันซบเซามากเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะดั้งเดิมของกลุ่มเนี่ยก็คือว่าจะต้องผูกกับพวกการท่องเที่ยวนะคะ
อ๋อ อืม ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น hospitality คือพวกโรงแรมนะคะหรือพวกที่ว่าพาไปเที่ยวสนุกไปเที่ยวท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยอันนี้คือ
ครับ
hospitality ก็คือพวกโรงแรม
ครับ
ถัดไปก็คือพวกงานงานหัตถกรรมที่ว่าเป็น GiftItem เป็น Souvenir ให้ลูกค้าเอากลับบ้านไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้มันเป็นเหมือนกับรากหญ้าเนาะเพราะว่ามันจะต้องเราไม่ใช่ว่าเราทำแต่เฉพาะในโรงงานอย่างเดียวเรามีการจ้างแรงเอ่อแรงงานภายนอกด้วยนอกโรงงานด้วย
อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าเอามาบางบางบางโรงงานก็เอามาประกอบในโรงงานเลยแต่บางโรงงานก็จะมีบางคนที่ว่าเอาไปจ่ายงานเหมาข้างนอกแล้วก็เอากลับมาทำใช่เอาซอสไปข้างนอกค่ะ
ครับ อ๋อ outsource ออกไปข้างนอกนะครับ อืม
เพราะไม่งั้นมันมันจะทำไม่ทันนะคะแต่ส่วนมากจะเป็น
อืมครับ
part ส่วนใหญ่แล้วก็เอามาประกอบในโรงงานอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็มา คิว ซี แล้วก็ packaging แล้วก็ส่งออกค่ะ
ครับ
ปัจจุบันก็มีพวกงานงานประดิษฐ์นะคะพวกงานดอกไม้ที่ยังส่งออกกันอยู่นะคะแต่ปัจจุบันแล้วก็งานเอ่อพวกที่งานแก้วมาทำเป็นเครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
อันนี้อันนี้ถ้าถ้าเห็นของในในในคลิปที่เรานำเสนองานกลุ่มเนี่ยจะเห็นนะคะซึ่งเขาขายดีมากส่วนมากพอมาถึงการท่องเที่ยวซบเซาหัตถกรรมก็ซบเซาไปด้วยฮะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ อื ม ใช่แต่ว่าส่งออกเราก็ยังส่งได้อยู่เรื่อย
ฮะ
ๆ ใช่ไหมครับ มีลูกค้าประจำอยู่
อ่าส่วนมากจะเป็นออนไลน์คือคือไม่ได้ส่งแบบทางเครื่องบินอะไรเยอะแยะอะไรเป็นแบบตู้ๆไม่ใช่ไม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 ่เหมือนกับทางอุตสาหกรรมหนักนะคะ
อ๋อครับ อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือส่งทางเครื่องบินเป็นล็อตๆไปนะคะอันนี้ก็ยังพอส่งได้ค่ะค่ะ
เพราะว่าต่างชาติเขาก็ชอบฝีไม้ลายมือของคนไทยนะครับ
ใช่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 
เวลาประดิษฐ์อะไรต่าง ๆ นะครับ แล้วก็
ใช่ใช่
วัสดุอะไรก็เป็นของท้องถิ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวที่ช่วยให้ในการขายออกไปได้นี่ก็จะเป็นพวกแพลตฟอร์มเช่น
อืม ครับ
แพลตฟอร์มของ Etsy อี ที เอสวาย
อืม
เนี่ยฮะพวกนี้ก็จะเป็นขายพวกงาน
ครับ
handmade นะคะกลุ่มแล้วก็เข้าไปในนั้นได้นะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็พวกพวกออนไลน์ทั้งหลายอาลีบาบาอะไรพวกเนี้ยส่งจีนส่งอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
Amazon อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งตอนเนี้ยพวกลูกทีมทั้งหลายพวกสมาชิกก็
อ๋อ
ต่างขวนขวายที่จะหาทางที่จะส่งสินค้าออก เพราะฉะนั้นบางทีเราก็มีจัดกิจกรรมที่ว่าให้พวกเอ่อสมาชิกอะได้เรียนรู้ในการ
อบรมสัมมนา
ส่งออกใช่ใช่อบรมทางออนไลน์วิธีการหรือแม้กระทั่งขายในประเทศโดยผ่าน
ครับ
Lazada หรือ Shopee เป็นต้นค่ะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวนี้จะนั่งเอามาโชว์แต่ในงานอย่างเดียวมันคงยากแล้ว <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันต้องส่งออกด้วยด้วยด้วยกำลังของของตัวเราเองนะพึ่งพาภาครัฐก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันต้องช่วยตัวเองหมดนะคะช่วงนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ ผมว่าถ้าเหตุการณ์ดีขึ้นปกติขึ้นเนี่ย
อืม
ถ้ามีงานแสดงสินค้าเนี่ยนะครับ อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่คนอยาก
ค่ะ
อยากพบเห็น อยากดูมากเลยลูกค้าต่างชาติเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็มาเมืองไทย เขาก็อยากจะดูของไทย ๆใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลวดลายประดิษฐ์อะไรต่าง ๆ ก็เป็นลายไทย
อืมอ่า อ่าเดี๋ยวนี้ create กันเยอะค่ะตั้งแต่ไอ้พวกดีไซเนอร์จบกันมาใหม่ๆเยอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็มีหัวอ่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เขาก็จะรู้ว่าเอออะไรคือตลาดต้องการวิธีเออวิถีแบบไหนคือใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาจะรู้จักหมดอ่าอ่าฮะ
ครับ อืมเด็ก ๆรุ่นใหม่ ครับ อืมใช่ ใช่ อันนี้แทบจะไม่ต้องกลัวคู่แข่งต่างชาติเลยนะครับ เพราะเราอาศัยเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของเราเอง
ใช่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 
ใช่ไหมครับในการ เป็นจุด เป็นจุดแข็ง
อันนี้อันนี้
อืม
ใช่เป็นจุดแข็งคือคือคนไทยเนี่ยก็พูดจริงๆนะฮะว่าห้าเกินยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีหัวในด้านศิลปะกันหมด
ครับ โอ้ เก่งครับใช่
อ่าเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเขาจะรู้เลยว่าเออบริษัทเขาเนี่ยสมมติเขาทำดอกไม้ประดิษฐ์เนี้ย
ครับ
หรือว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะพยายามหาวัสดุใหม่ๆมาทำนะฮะ เอ่อแต่ก่อนเราก็ดอกไม้ก็เสียบแจกันธรรมดาใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ดอกไม้นู่นเอามาทำเป็นไอ้โคมไฟก็ได้
ครับ อืม
กระบอกไม้ไผ่ก็มาทำเป็นโคมไฟอะไรอะไรคือสร้างสรรค์ได้หมดอันนี้เรียกว่าสร้างสรรค์ดีกว่าเพราะว่ามันทำให้ทุกคนมี
อืม
create ตอนนี้มีเวลาว่างเยอะเราก็บอกโอ้ถ้ายังขายอะไรไม่ได้ก็ create สินค้ากันไปก่อน <laughs> อย่างนั้นง่ายกว่าเยอะอืม
ใช่ <chuckles> เป็นของที่เราเห็น ๆ อยู่แล้วด้วยนะครับ
ใช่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 
แต่ก่อนที่ ครีเอต เราก็เห็นว่า เออ ไม่ค่อยมีค่าอะไรเท่าไร
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่พอเอามาประดิษฐ์ประดอย เออ กลับกลับดู
อ่าก็ก็ขายได้ฮะ
มูลค่าเพิ่ม สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมา
ใช่
แล้วก็สร้างแรงงาน
ฮ่าฮ่า
แล้ว แล้วพี่ sourcing ยังไงครับ หาสินค้ายังไงครับ?
เขาก็เริ่มจากการที่ว่าวัสดุที่อยู่กับเขาเนี่ยคือวัสดุอะไร เสร็จจากนั้นก็ก็ sourcing ตามไอ้จังหวัดต่างๆ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าวัสดุบางตัวไหนที่แบบว่าประเทศไทยผลิตไม่ได้
ครับ
ก็ต้องไปดูตามไอ้พวกแพลตฟอร์มทั้งหลายว่าเออเจ้าไหนขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สั่งสั่งเข้ามาไม่ต้องเยอะ
อืม อ๋อบางทีก็สั่งเข้ามาก็ได้ อ๋อครับๆอือ
อ่าใช่ใช่แล้วก็มาประกอบกับสินค้าของตัวเองฮะมันก็มันก็ทำได้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยดีไซเนอร์ไทยก็กลัวโดนก๊อปแบบนะ
ๆ ๆ อืม อ๋อ <chuckles> ใช่ ๆ ก็ก๊อบกันไปก๊อบกันมาแหละครับ <chuckles>
ใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่ก๊อปก๊อปกันไปก๊อปกันมาเราบอกอุ้ยไม่ต้องกลัวหรอกเราอะไรใครมาก๊อปเราแสดงว่าเราใช้ได้ไง
<chuckles> แสดงว่าของเราดีนะครับ
ใช่ใช่ของเราใช้ได้คนก็ถึงอยากก๊อปใช่ใช่ใช่เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก
<chuckles> ไม่งั้นเขาไม่เอาเป็นแบบอย่าง แต่ก็ต้องระวังแต่ก่อน ก่อนจะให้เขาก๊อบ
ฮ่าฮ่า
ขอให้เราขายมีกำไรเสียก่อนก็ ย ก็แล้วกันนะครับ <chuckles>
ฮ่า ฮ่า
<chuckles>
<chuckles>
ไม่ใช่ยังไม่ทัน
เพราะว่า
ยังไม่ทันขายเลย
อ่า
ก๊อบไปเสียแล้วนี่แย่เลย
เออใช่เราเราเราเห็นเพราะว่าเจอเจอหลายรายไงในในพวกนี้เขาบอกโอ้ยผมยังไม่ทันออกไปเลยเฮ้ยมันมาตั้งใกล้ๆแล้ว
ครับ มันมัน <chuckles> เวลาไปออกงานเนี่ยต้องระวังมากเลยนะครับ
อ่าใช่ตอนไปออกงานเนี่ยค่ะ
แหมมัน มัน มันแกล้งทำเป็นคนซื้อหรือเปล่า
อืม
จริง ๆ มันมาถ่ายรูป ก๊อบปี้ ของเราไปก็มีนะครับ
ใช่ใช่ฮ่า
อันตรายมาก ๆ ครับ
อ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าประเทศไหนเราก็ไม่อยากพูดนะเนาะเพราะว่ามันจะเสียนั่นกันหมดใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็รู้ๆกันอยู่อะเนาะเออ
อืม ก็เป็น <chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ ไอเดียครับ
บางทีอ่าใช่ใช่มันเป็นไอเดียเฉยๆบางทีเรามองมองของเขาเราก็ยังเออเอาของเขามาดัดแปลงก็เหมือนกันนั่นแหละอืม <chuckles>
ครับ ครับ ก็บางทีก็มาต่อยอด มาต่อยอด
อ่า ใช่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 ค่ะใช่
<chuckles> บางทีเขาซื้อของเราไป เรานึกว่าเป็นลูกค้า ไม่ใช่หรอก เขาซื้อเอาไปก๊อบปี้ก็มี
ฮ่าฮ่า <chuckles> แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราที่พวกเราไปเจอกันบ่อยๆก็คือก๊อปแบรนด์
<laughs> ครับ อ้าว โอ้โฮ แบรนด์นี้ไม่ได้ แบรนด์นี้ผิดกฎหมายเลยครับนะครับ
<laughs> ก๊อปแบรนด์อ่าอ่า
เออ ๆ ใช่ครับ
อย่างเจ้าไหนขายดีๆอย่างเงี้ยเอาละมาใกล้ๆแล้วไปเออ
อืมกลายเป็นของปลอมกลายเป็นของปลอมไปเลยนั่นน่ะ
ใช่กลายของเรากลายเป็นของปลอมนะ <chuckles> ไม่ใช่เขาเป็นของปลอม
เออ อ้าวไม่ใช่เขา
<chuckles> เพราะว่าเขาสามารถจดทะเบียนในในประเทศเขาได้หมดไงฮะ
<chuckles> ใช่ อันนี้ก็
อ่า
ก็ต้องก็ต้องระวังนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าเวลาเรา
อ่าฮะ
เราเองถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ขายได้แล้วอะไรแล้ว ต้องไปจดลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ ต้องไปจดลิขสิทธิ์แบรนด์ก่อน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วของเรามันจะเสียอย่างหนึ่ง ถ้าไปขายประเทศไหน ต้องไปจดประเทศนั้นด้วยนะครับ <chuckles>
อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบสัมมนานะฮะ
อันเนี้ยเป็นปัญหา ครับ
ว่าโอเคทรัพย์สินทางปัญญาว่า intellectual property อะไรของเราเนี่ย
ครับ
อ่าเราไปจดประเทศไหนได้บ้างแล้วก็มันพอเราไปจ่ายเงินทีนึงเราหมายรวมถึงประเทศไหนได้บ้างอย่างเช่นสัญญามาดริดอะไรเงี้ยที่ที่ทางเอ่อทางนู้นก็อ่าทางไอทีก็แนะนำมาว่าให้พวกเราต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ๆ ใช่เขาก็ช่วยเหลือเยอะครับ
ของกระทรวงพาณิชย์ก็อ่าใช่ใช่ก็มีจัดสัมมนาให้อ่าฮะ
กระทรวงพาณิชย์ใช่ครับ อืม ๆ ก็ให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับ
ใช่ใช่ใช่
ผู้ประกอบการต่าง
แต่แต่ทางทางกลุ่มทางกลุ่มกรรมการก็ต้องแบบมีสัมมนาหรือมีอะไรเนี่ยก็ต้องบอกลูกกลุ่มว่าเอ้ยต้องไปฟังนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันสะดวกแล้วแต่ก่อนก็จะมีปัญหาเรื่องซูมกันมากๆเดี๋ยวนี้ก็โอเคแล้วธรรมดากันแล้วเพราะชักชินแล้ว
ๆครับ ครับ
<chuckles> ชักชินตอนนี้อยู่แต่บ้านอ่า
อืมใช่ครับ ครับ อย่างงั้นช่วง
อ่าฮะ
ช่วงนี้เป็น มีโควิดอยู่นี่ก็ไม่ได้ไปออกงานที่ไหนเลยใช่ไหมครับ?
ไม่เลยค่ะก็เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีงาน
ออนไลน์ใช่ไหมครับ
ออนไลน์ของตัวเองใช่ใช่ต้องออนไลน์แล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงถ้าถ้ายังไงก็อยากให้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมช่วยเหลือเอ่อหรือว่าสั่งออเดอร์ปีใหม่เป็น GiftItem เป็นอะไรนะห้าหาใกล้แล้วเพราะว่าต้องมีเวลาทำนะคะ
ขายออนไลน์อย่างเดียว อา ใกล้แล้ว ๆอืม ๆใกล้แล้วๆ ครับ ครับ
อย่าอย่าอย่าสั่งธันวานะคะเพราะธันวาเป็นเดือนที่แจก
เดี๋ยว
<laughs> ถ้ายังไง
<laughs> ติดติดต่อ
ยังไงก็ช่วยรบกวนสั่งเดือนตุลา
ติดต่อไปที่ไหนครับพี่ริดาครับ ติดติดต่อไปที่ไหนดีครับพี่ริดา
อ่าส่ง อ่าติดต่อมาที่กลุ่มได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวกลุ่มกระจายให้ลูกทีมค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อกลุ่ม กลุ่มมีเว็บไซต์ด้วยนี่ครับ
ค่ะ
ผมเข้าไปดูแล้วโอ้โฮทำดีมากเลย
ใช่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 ก็มีเว็บไซต์ด้วยค่ะ
ครับ
ลิงก์ไปที่เว็บไซต์แล้วก็เว็บไซต์ก็ลิงก์ไปหาหาตัวผู้ประกอบการเองเลยค่ะค่ะถ้าสนใจแต่พยายามตอนนี้ปรับปรุงเพิ่มเพิ่มรูปภาพนะคะ
ครับ อืม ครับก็เป็น ครับ
เอ่อว่าว่าจะเอ่อใครสนใจด้านไหนหรือแม้กระทั่งเอ่อจะให้ทำตามแบบก็ได้นะคะเอ่อใส่ชื่อบริษัทอืม
ครับ พอดีราย รายรายการเราเป็นเป็น เป็นเสียงอย่างเดียวไม่มีภาพ
ค่ะ
พอจะบอกชื่อ World Wide Web อะไรได้ไหมครับ?
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ว่าชื่ออะไรครับ
อ๋อ creative creative craft ค่ะ
ครับ เว็บ อ๋อ Creative Craft Industry Search อย่างงี้ก็ได้นะครับ
อ่า ห้า industry ห้าใช่ใช่กดขึ้นมาขึ้นเลยห้า
ใน ในเว็บไซต์ ของสภาอุตสาหกรรมนะครับ
จ้าจ้าจ้าในเว็บไซต์ก็ลิงก์ของของห้าของของลิงก์ลิงก์ของเอฟทีไอ
FTI ครับเอฟทีไอดอทโออาร์ดอททีเอช
ด้วยใช่ใช่ใช่
อา ดีครับ
อ่าอ่าก็ทำเว็บไซต์เพราะว่าเราต้องขายปลีกนะคะอ่า
มี ใช่ ส่วนใหญ่จะเน้น ตอนนี้ก็เน้นขายปลีกไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ออร์เดอร์จากเมืองนอกอะไรก็ลำบากนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ ยากยากยากก็เลยอยากฝากผู้อยากฝากไปทางถึงรัฐบาลว่ายังไงก็กลุ่มที่น่าช่วยเหลือน่าสงสารที่สุด
ครับ
<laughs> จะเป็นกลุ่มกลุ่มดิฉันนี่แหละกลุ่มหัตถหัตถกรรมสร้างสรรค์นี่แหละ
ครับครับ ครับ
รวมทั้งกลุ่มอื่นๆด้วยนะฮะที่ที่เป็นเอ่อเป็นพวก เอส เอ็ม อี หรือแม้กระทั่งพวก OTOP อะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนก็ไม่มีรายได้อะไรเงี้ยฮะเพราะว่าการท่องเที่ยวซบเซาไงคะ
อืม ครับ
ถ้าถ้ายังไงก็ฝากรัฐบาลว่าขอมาตรฐานเรื่องให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะว่าจะต้องอยู่กี่วันมีอะไรบ้างแล้วก็เงื่อนไขอะไรบ้างในประเทศฮ่าฮ่า
อือฮึ อืม เปิดประเทศ ครับ
เพราะอย่างน้อยก็ได้ช่วยผู้ประกอบการตามจังหวัดต่างๆแล้วก็เเขาจะได้มีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น SME หมดเลยนะครับ SME หมดเลย
ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็น เอส เอ็ม อี ค่ะส่วนส่วนพวกเป็นพวก OTOP นี่ก็จะอีกชุดหนึ่ง
รายใหญ่ๆมีไหมครับ รายใหญ่
ก็จะเป็นส่วนมากก็ก็ไม่ใช่รายใหญ่อะไรจะเป็น เอส เอ็ม อี ค่ะรายใหญ่ๆไม่มีค่ะเพราะมันเป็นมันเป็นงานมือนะคะมันเป็นงานมือเป็นงาน Design มากกว่าค่ะ
ๆ ครับกลุ่มนี้นะครับ อือๆ ๆ สมมุติว่าช่วงเหตุการณ์ปกติอะครับ ถ้าต่างชาติเขาสั่งมาเยอะ
ค่ะ
ๆ เนี่ย ผลิตทันเหรอครับ เพราะเราต้องใช้แรงงาน ใช้มือ ความสามารถ ฝีมือ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อผลิตทันค่ะเพราะว่าไม่ไม่ใช่ใช้มืออย่างเดียวเรายังมีเครื่องจักรด้วยอ่า
อ๋อ ครับ
อ่าฮะไม่ใช่ทำมือล้วนๆนะคะอ่าทำมืออาจจะสักประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นงานงานจากงานเครื่องจักรใส่ใส่เข้ามาอ่า
อืมครับ อ๋อแต่
อันนี้อันนี้เขาก็จะมีเอ่อ minimum order ให้มีทั้งหมดเอ่อ เอ็ม โอ คิว เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ระยะเวลาผลิตก็ก็ก็มีการตกลงกันก่อนก็เหมือนกับเอ่อหาแล้วแต่ว่าใครใครตกลงกับลูกค้ายังไง
อ๋อครับ ก็แล้วแต่สินค้า ครับ มี มีคำแนะนำอะไรสำหรับ
ลูกค้า
สำหรับผู้บริโภคไหมครับ อย่างเราอยากจะไปซื้อสินค้า อย่างเงี้ย ๆ ต้องซื้อแบบไหน อะไรยังไง มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ?
คือคือตอนนี้น่ะส่วนมากอ่ะมันจะเป็นเอ่อค้าที่ว่าเขาประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ก็มีผลิตขึ้นมาใหม่นะฮะแต่ว่าเขาจะต้องไปโชว์ออนไลน์อีกทีนึงคืออยากจะแนะนำว่าทุกคนที่ยังไม่มีกลุ่มนะคะควรจะสมัครเข้ามาอยู่ในกลุ่มเพราะว่ากลุ่มน่ะแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีเอ่อคล้ายๆว่ามีคน
อือฮึ อืม ครับ
support ให้ไม่ใช่ว่า support เรื่องเงินนะคะแต่หมายถึงว่า support เรื่องไอทีบ้างเรื่องการขายบ้างมีที่ปรึกษาให้บ้างมีคำแนะนำให้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มเข้ามาสมัครของของกลุ่มเลยค่ะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีคำแนะนำเยอะแล้วก็มีช่องทางที่จะจะให้ไปแนะนำให้ไปจัดจำหน่ายที่ไหนได้อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะค่ะ
อืม อืม ครับ อืมรวม
ทีนี้ก็อยู่อ่า
ครับเชิญครับ
ก็อยู่ที่ว่าพวกพวกพวกทางเราเนี่ยอยู่ที่พวกกลุ่มกรรมการแล้วก็กลุ่มสมาชิกเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันเพราะคราวนี้เราจะมีการทำแคตตาล็อกใหม่เพิ่มก่อนที่ประมาณเดือนตุลาเราจะต้อง launch ออกไปแล้วเพราะว่าเราก็เลยอยากให้สมาชิกรีบๆส่งแบบใหม่เข้ามาเพื่อว่าเราจะได้ประกาศ เราให้เขาไปดูในเว็บไซต์กันเพื่อว่ารอลูกค้าสั่งแต่ลูกค้ารายแรกนี่น่าน่าจะเป็นกลุ่มสมาชิกของกลุ่มอุตสาหกรรม เอฟ ที ไอ ด้วยกันนะคะค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม ก็เราก็มาช่วยกันอุดหนุน
ค่ะช่วยกันอุดหนุนของของของสมาชิกด้วยกันเอง
สมาชิกด้วยกันเอง ครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อ เอ่อ คนที่ไม่ใช่สมาชิกด้วย
ใช่ใช่คนที่ไม่ใช่สมาชิกก็มีเยอะนะคะอ่า
เพราะว่า บางทีเราผลิตสินค้าแบบนี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่า
ใช่ใช่
อยากจะพัฒนารูปแบบหรืออะไรต่าง ๆ เนี่ยเราเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
กับกลุ่มหัตถกรรมสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้มา
ค่ะค่ะ
เอ่อ เข้า บางทีมีการฝึกอบรมนะครับ มีการให้ความรู้
ค่ะใช่
หรือว่ามีการ
ค่ะค่ะ
เอ่อ ขายสินค้าที่ไหนอะไรที่น่าสนใจนะครับ ทางสมาชิกก็จะได้ประโยชน์
ที่ที่ที่กลุ่มที่กลุ่มนี่หารายได้ไม่เก่งนะคะเพราะส่วนมากให้ฟรี <laughs> ให้สมาชิกฟรีเช่น
ครับ <chuckles> <chuckles> ครับ
คำแนะนำนะคะหรือจัดพวกไอ้
อ๋อ
สัมมนาอะไรเรื่องค้าขายเรื่องไอ้ออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะจัดให้ฟรีเพราะนี่เราจัดมาทั้งหมดสามครั้งสี่ครั้งแล้วค่ะประมาณนี้
ครับ อ๋อ อืม คน คนเข้าฟังเยอะไหมครับ?
อ่าฮะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเราอยากให้เน้นเน้นสมาชิกมากกว่าเพราะว่าเราเราเราเน้นสมาชิกอะฮะ
อันนี้คือคน
ว่าให้เขามาฟัง
คนทั่วไปก็เข้ามาฟังได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือเปล่า?
อ่าใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่เราจะกระจายให้ให้สมาชิกรู้ก่อนอ่าใครจะเข้ามาก็ได้แต่ว่าเราเน้นสมาชิกเราอ่าแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็คือจะมีทำแคตตาล็อกใหม่ก็เนี่ยเดือนเดือนหน้านี่ก็จะต้องเริ่มถ่ายใหม่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็สมัครเข้ามาดูได้นะคะหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะค่ะ
อ๋อครับ ครับ ก็เน้นอีกทีนะครับ เว็บไซต์เอ่อ
ค่ะ
อุตสาหกรรมหัตถกรรมสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
หรือว่า Creative Craft Industry
Creative Craft ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปในสภาอุตสาหกรรม เอฟ ที ไอ ดอท โออาร์
ค่ะ
ดอท ทีเอช
ค่ะ
ได้เลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ไปค้นหาดูก็เป็นเว็บไซต์ที่ เอ่อ ผมดูแล้วดูทันสมัยดี แล้วก็มี เอ่อ วิดีโอ Presentation ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าโชว์สินค้าที่เป็นหัตถกรรมสร้างสรรค์ที่มีแนวคิดแปลกใหม่ แล้วก็รูปแบบสวยงามมากมายเลย ดีมากเลยครับ
ยังไงยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะสมาชิกทุกท่านที่ว่าจะเข้ามาอุดหนุนเรา <laughs> ต้องขอขอบคุณไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับสำหรับที่จะฝากถึงภาครัฐมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ครับ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเพราะยังไงเอ่อการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นรายได้หลักอันดับหนึ่งนะคะมันไม่ใช่ข้าวมันไม่ใช่เกษตรกรรมอะไรทั้งหลายแหละแต่มันเป็นการท่องเที่ยวอันดับหนึ่งซึ่งครองอันดับหนึ่งมาหลายปีแล้ว
ครับ อืมๆๆ ครับ อืม
แล้วก็รวมทั้งงาน souvenir ทั้งหลายงานของชำร่วยทั้งทั้งหลายเนี่ยแล้วก็งานพวกหัตถกรรมเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการท่องเที่ยวไทยนะคะเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยไม่มีเลยไม่มีครั้งไหนเลยที่ว่านักท่องเที่ยวกลับไปมือเปล่า
ครับ อืมใช่ๆ
นักท่องเที่ยวต้องซื้อของถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นผ้าไม่ว่าจะเป็นงานไม้แกะสลักไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐกรรมทั้งหลายแหล่เลยซื้อติดมือไปตลอดรวมทั้งที่เราที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแล้วก็มาชื่นชมกับหัตถกรรมไทยเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้มันมันเป็นของที่ทันสมัยขึ้นมากแล้วเพราะว่าทุกคนใส่ไอเดียใส่ความคิดใส่ความสร้างสรรค์ใส่ฟังก์ชันการใช้งานไว้หมดแล้ว ทีนี้ก็อยากให้ทางภาครัฐเนี่ยช่วยเหลือ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะด้านอะไรก็แล้วแต่ที่จะผ่านกระทรวงพาณิชย์ผ่านกระทรวงอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งสภาอุตสาหกรรมเองเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ใน ภาคของ SME แล้วก็พวกรากหญ้าเนี่ยเป็นส่วนมีส่วนร่วมอย่างมากในการที่ทำให้การท่องเที่ยวไทยขึ้นอันดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้มองคนส่วนใหญ่ก็คือคนรากหญ้าและ SME นะคะพวก OTOP ทั้งหลายเนี่ยค่ะสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดเราวันหนึ่งเราไม่สนใจเราทิ้งเขาหรือว่าไม่สนใจขึ้นมาเนี่ยตรงนี้รายรับรายจ่ายจะไม่ไม่ในครอบในครัวเรือนจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องไปเป็นกลุ่มใหญ่เพื่อเอ่อผูกไปกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะเพราะว่าเราจะต้องรักษาอันดับหนึ่งของไทยอยู่ตลอดนะคะเรื่องการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทางหน่วยงานราชการให้ช่วยสนใจเอาใจใส่ทางพวกเราด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับครับครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมหัตถกรรมสร้างสรรค์นะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณริดาศรีลมศักดิ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยให้ความรู้ในครั้งนี้ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พบกับรายการ เอฟ ที ไอ Podcast เอฟ ที ไอ Talk อุตสาหกรรมทั่วไทยได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับผมและคุณริดาขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ FTI Talk อุตสาหกรรมทั่วไทยได้ใหม่ในตอนหน้า ทางช่อง เอฟ ที ไอ Podcast ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ